ทีนี้วันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีแข่งขันกัน 3 คู่นะคะ
เป็นไงบ้าง
2 คู่แข่งขันตี 2 ครึ่ง
ครับ
ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะคะแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดส่วนคู่บิ๊กแมตช์ของคืนนี้เนี่ยก็คือลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีนะคะจะแข่งขันกันตี 3:15
อ่ะ ก็ไปดูความพร้อมของคู่นี้นะครับโฟกัสที่คู่ที่แอนฟิลด์นะก็เป็นเกมที่2หลังของลิเวอร์พูลหลังจากที่เจนคล็อปประกาศข่าวใหญ่
เราเล่นในบ้านอีกแล้วด้วย
นะครับ เล่นในบ้านนะก็เพิ่งจะชนะนอริชมา 5-2 ในเกม FA คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกมเนี้ย ผู้เล่นก็ยังน่าจะเป็นความสมบูรณ์เนี่ยก็ เดิมๆไม่มีเจ็บเพิ่มนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์สมบูรณ์ดีแล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบิร์ตสันฟิตดีแล้วนะครับก็น่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงได้นะครับโดมินิกโซโบสไลก็หายเจ็บแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะที่คล็อปสามารถเลือกใช้ก็มีเต็มไม้เต็มมืออยู่นะยังไม่รวมดาวรุ่งที่โอ้โหในฤดูกาลนี้ก็แจ้งเกิดหลายคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ของลิเวอร์พูลเนี่ย คนที่เจ็บอยู่ก็เนี่ยวาตารุเอนโดโมเมดซาร่านะครับอียิปต์ตกรอบแล้วก็จริงแต่ว่าซาร่าเขาเอาอาการบาดเจ็บกลับมาฝากด้วยนะโชแอลมาติปนะครับคอซาซีมิกา เตียโก้กันตาร่านี่ข่าวว่าก็น่าจะใกล้หายเจ็บเต็มทีแล้วนะจะจบฤดูกาลแล้วเนี่ยสเตฟานไบเซติชนี่ก็เจ็บอยู่แล้วก็เบนโดกนะเกมรับก็จะมีเฟอร์กิลฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้รวมถึงจาเรลคอนซ่าที่พร้อมเป็นตัวเลือก ฟูลแบ็กถ้าเกิดว่าเทรนต์หรือโรเบิร์ตสันมีปัญหาไม่เป็นไรตอนนี้มีคอนเนอร์แบรดลีย์กับโจโกเมสเพราะนั้น คุณอย่ามีปัญหานะคุณต้องตำแหน่งตัวจริงคุณก็เริ่มกระทบแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้นักเตะหลายคนเล่นดีนะครับอ่ะนี่คือความพร้อมของลิเวอร์พูลนะ
ค่ะทีนี้
ส่วนเชลซีพี่ชี่
เชลซีค่ะก็ได้พักเยอะกว่านะเพราะว่าเชลซีเล่นเกมล่าสุดเนี่ยก็คือรอบ
อืม
4 FA ครับวันศุกร์ที่
อืม
26 ของลิเวอร์พูลเขาเล่นวันอาทิตย์ที่ 28 แต่ว่า
อืม
เสมอไงก็เดี๋ยวก็ต้องมีแมตช์งอกเพิ่มขึ้นมา
<laughs> หนักกว่าหนักกว่า
ทีนี้รีไวโควิลนะคะกองหลังดาวรุ่งที่เกมกับแอสตันวิลล่าที่เสมอ
อืม
0-0 เนี่ยเหมือนตอนอบอุ่นร่างกายเนี่ยก่อนเกมเจ็บเล็กน้อยเดี๋ยวต้องรอเช็คก่อนว่ารีไวโควิลจะพร้อมลงสนามหรือเปล่า
อืม อืม
ส่วนเบนชีเวลที่เป็นแค่สำรองในเกมกับวิลล่าเนี่ยก็น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะคะส่วนมาดูเอเก้อาจจะต้องไปพักละเพราะโคพาเมอร์จะกลับมายึดตำแหน่งของตัวเองนะคะส่วนหัวหอกตัวเป้าเนี่ยอาจจะต้องเป็นโบรย่าต่อคือเอ็นคุนคูเนี่ยเพิ่งหายโคนขาหนีบกลับมาแต่อาจจะขอรอให้มัน
อืม อืม
100% ก่อนกลัวจะเจ็บซ้ำอีกเหมือนก่อนหน้านี้
อืม ใช่
ทีนี้คนอื่นๆก็ที่เจ็บแล้วยังรอลุ้นว่ามีโอกาสจะได้ลงสนามเช็คฟิตนาทีสุดท้ายก็จะมีมาโลกุสโตที่เจ็บกล้ามเนื้อแล้วก็ชาโลบาที่เก็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ
อืม
ส่วนนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยที่ไป แข่งขันในศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแล้วก็แพ้ดวลจุดโทษกับทีมชาติตกรอบ
อืม อืม
16 ทีม คือเพิ่งจะแข่งกับทีมชาติจบเมื่อวันที่ 29 มกราคมกลับมาอาจจะยังไม่ได้แบบพร้อมเต็มร้อยแต่คนนี้หนูไปกอดมาแล้วนะ
อืมเมื่อวัน ใช่ ฮะ
คนนี้หนูไปกอดมาแล้ว ชื่ออะไรนะ อยู่ดีก็ลืมที่ปล่อยไปเลสเตอร์ยืมตัวอยู่ครึ่งฤดูกาลอะ
คนเนี้ยเหรอ
เมื่อกี้
ไม่รู้
โอ้ยอยู่ดีหนูก็ลืมชื่อนึกไม่ออกเดี๋ยวคิดออกแล้วจะกลับมาบอก
อ้าว กอดมาแล้วด้วยเหรอ
กอดมาแล้วหนูเพิ่งไปกอดเขามาล่าสุดไปสัมภาษณ์เขา
โอ้
อะไรฮะ เออคาซาเด้
เออ กองหน้าอิตาเลียเหรอ
อืม
คนเนี้ยเหรออ๋อ
ใช่ เกมที่หนูไปดูเขายิงประตูได้ด้วย
แล้วไปกอดเขาทำไมอ่ะ
อ้าวก็หนูไปสัมภาษณ์เขาหนูชอบกอดนักฟุตบอล
อ๋อ อ๋อ
ทำไมล่ะ
อุ่นไหมตัวอุ่นไหม
ก็น่ารักด
เหรอีอืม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 นะ
เออ อ่ะแล้วก็คนอื่นๆที่เจ็บอยู่นะคะ โรเบิร์ตซานเชส โฟฟาน่า กูโกเรยา
อูโกชุกวูอืม
อูโกชุกู แล้วก็คนนี้หนูยังแบบ นี่ฉันต้องอ่านชื่อเขาเจ็บอยู่เหรอ
ทำไมอ่ะลาเวีย
โรมิโอลาเวีย นี่ยังไม่ได้ลงสนามเลยเนี่ย
อืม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 
แล้วก็ริสเจมส์นะคะ อันนี้เจ็บอยู่ไม่พร้อมลงสนามเลย
อืม อ่านะครับก็ ความพร้อมก็ประมาณนี้นะครับก็คนอื่นๆก็ยัง ถือว่ามีคุณภาพนะสำหรับนักเตะของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่มีกลุ่มพลังที่ค่อนข้างจะใหญ่ เมื่อวานนี้เจนคล็อปมีพูดให้ทัศนะอยู่นิดนึงด้วยเพราะว่าหลังจากการประกาศอำลาตำแหน่งล่วงหน้าของเขาเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีความกังวลเกิดขึ้นในหมู่แฟนบอลว่ามันมีเรื่องนึงนะก็คือนักเตะตัวหลักๆที่สัญญาใกล้จะหมดเนี่ย2025 2026แบบเนี้ย เขาจะอยู่ต่อไหม
แล้วสื่อเขาไปถามไงเขาไปถามฟันไดว่าเฮ้ยฟันไดเจอร์เก้นคล็อปไม่อยู่แล้วยังไงฟันไดก็บอกว่าเอาจริงๆผมก็ยังไม่รู้พอมันเป็นแบบนี้คือสื่อหรือแฟนบอลเขาคิดอยู่แล้วว่าคล็อปไม่อยู่มันละส่ำแน่แล้วพอไปถามฟันไดฟันไดตอบแบบนี้ยิ่งคิดไปใหญ่เลยอ่ะ
อ่า อ่า อืม อืมอืม ก็ต้องแบบเหมือนแบบรอดูทิศทางก่อนอะไรเงี้ยทีนี้เจนเขาก็บอกว่ามันใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ขนาดนั้นกันนะฮะอย่าเพิ่งตื่นตูมกันไปพวกหนุ่มๆตรงนี้มันก็หมายถึงว่าพวกนักเตะนะครับฟานไดค์ซาร่าเทรนต์พวกเนี้ย พวกเขาเนี่ยรักที่นี่รักสโมสรผมรู้ดีนะครับมันไม่ใช่ว่าพวกเขาจะ ก้าวเท้าออกจากสโมสรไปแล้วข้างหนึ่งซะหน่อยคือตอนนี้พูดคุยกันถึงเหมือนกับว่าไปแน่
ค่ะ อืม
พวกนี้ไปแน่เลยอะไรเงี้ย
เออยังก็ยังอยู่
ใจเย็น ยังไม่ได้ก้าวขาออกจากสโมสรยังไม่ได้ขนาดยังไม่ได้ใกล้เคียง
แล้วกว่าจะเดือนพฤษภาคมอ่ะณตอนนี้อ่ะวันนี้วันสุดท้ายของเดือนมีนาถูกไหม
อืม อืม
เอ้ยเดือนมกรากุมภามีนาเมษา3 เดือนกว่านะ
อืม
ที่ได้มีการพูดคุยกันบริหารจัดการเพราะฉะนั้น รอการพูดคุยก่อนเอออย่าเพิ่งแบบตีตนไปก่อนค่าย
อืม เนี่ย เขาก็บอกว่าสโมสรรู้เรื่องที่ผมจะจากไปเนี่ยมาพักใหญ่ๆแล้วแล้วก็พวกเขาคงจะต้องใช้เวลาในการผูกมัดกับนักเตะในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ ผมบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมจะไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อไปแล้วและพวกเขาก็พูดว่าไม่มีใครบอกเราเลยอันนี้คงหมายถึงนักเตะนะ
อืม
ครับคุณไม่สามารถจะทำงานแบบนั้นกันได้อยู่แล้วทำไม่ได้แน่โดยเฉพาะกับความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่คือเขาพูดถึงในที่นี้ก็คือประมาณว่านักเตะไม่ได้รู้โดยกระทันหันอะไรขนาดนั้นหมายถึงว่า
ค่ะ
มันไม่ได้แบบโอ้โห เป็นเรื่องใหญ่ใหญ่โตจนแบบสโมสรจะแบบโอ้ ล่มจมหรือแบบอะไรอย่างนี้ไม่ขนาดนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ เขาบอกว่า ไม่ควรมีใครจะต้องกังวลอะไรนะผมรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นก็เพราะพวกคุณนะไม่สามารถรอคอยคำถามประเภทนี้กันได้อยู่แล้วพวกคุณก็หมายถึงสื่อ
สื่อ
เพราะ <laughs> นักข่าวต้องหาประเด็นไง
แต่หนูชอบ
พวกคุณรอไม่ได้นี่
คำให้สัมภาษณ์ต่อไปนะ
อ่า
ที่คล็อปบอกว่า
ว่าไง
สโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลจะมั่นคง 100% และทุกอย่างจะ
อืม อืมอืม
โอเคแบบเขาแบบมั่นใจเต็มร้อย
อืมอืมอืม
อืม
มันเหมือนแบบเฮ้ยคุณอะไรคุณจะไป
อืม
วิตกกังวลหรืออะไรของคุณก็ว่าไปนะแต่ว่าส่วนตัวของผมที่ผมอยู่กับสโมสรเนี่ยผมรู้ว่าแกนมันยังแน่นอยู่
เออ อืม 100%ให้เราพักบ้างเถอะ <laughs> ถ้าผมอยู่ที่นี่เราก็ต้องสร้างมุมมองหรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปอะไรทำนองนี้มันเป็นเรื่องปกติมากส่วนคนของเรานะครับลิเวอร์พูล ผมอยากจะแนะนำให้ใจเย็นๆไม่มีอะไรต้องกังวลในช่วงนี้
อืม
เราอยู่ในฤดูกาลนี้อยู่แล้วก็การพูดจาทั้งหมดนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเสียสมาธิไปเลยก็ได้นะ นักเตะก็ต้องคิดอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วมันเป็นสิทธิของเขานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะทำก่อนที่คุณจะตัดสินใจในเรื่องต่างๆจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติมากเลย
อืม
บางทีพูดกันไปแล้วมันก็ รู้สึกว่าเลยเถิดนะ
ใช่
จากความรุนแรงแค่1หรือ2มันกลายเป็น10ไปเฉยเลย
อืมนะดูแล้วนะนักเตะลิเวอร์พูลก็ไม่มีใครที่จะขวัญกระเจิงกับเรื่องที่คล็อปประกาศนะผมว่าจริงๆเขาน่าจะรู้มาสักพักแล้วล่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
ค่ะ
นะฮะ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา